พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธ และทีมทนายความ วันนี้จะมาแชร์นะครับ ให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เกี่ยวกับหัวข้อกฎหมายคือเรียกดอกเบี้ยโหดนะครับ ตกเป็นโมฆะเสี่ยงติดคุกด้วยนะครับ ก็มีเรื่องที่น่าสนใจว่านะครับ กรณีที่มีเจ้าหนี้รายหนึ่งนะครับ รับเงินจากลูกหนี้นะครับเพื่อเป็นค่าตอบแทนในการให้กู้ยืมเงิน โดยอ้างว่านะครับเงินที่ลูกหนี้ให้ดังกล่าวนั้น เป็นเงินที่ลูกหนี้เสนอให้ตัวเองนะครับ ไม่ใช่ดอกเบี้ย แต่เมื่อนำเงินมาคำนวณหาอัตราดอกเบี้ยต่อเดือนแล้วนะครับ ปรากฏว่าเงินที่เจ้าหนี้ได้รับไปจากลูกหนี้ในแต่ละเดือนนั้น เท่ากับดอกเบี้ยอัตราร้อยละห้าต่อเดือน หรือนะครับ อัตราร้อยละหกสิบต่อปีนะครับ ซึ่งนะครับสูงเกินกว่าที่นะครับ อัตราดอกเบี้ยตามที่กฎหมายได้กำหนดไว้นะครับ ให้เจ้าหนี้มีสิทธิ์เรียกร้องจากลูกหนี้ได้ โดยนะครับกฎหมายกำหนดนะครับ ให้เจ้าหนี้มีสิทธิ์เรียกร้องได้นะครับ ก็คือเจ้าหนี้มีสิทธิ์เรียกร้องดอกเบี้ยจากลูกหนี้ได้ในอัตราร้อยละสิบห้าต่อปี หรือ ไม่เกิน หนึ่งจุดสองห้า ต่อเดือนเท่านั้นนะครับ จากประเด็นดังกล่าวนะครับถ้าลูกหนี้ส่งมอบของอย่างอื่น นอกเหนือจากดอกเบี้ยให้แก่เจ้าหนี้นะครับ เจ้าหนี้จะมีความผิดตามกฎหมายหรือไม่อย่างไรนะครับ เดิมนะครับมีกฎหมายควบคุมเรื่องอัตราดอกเบี้ยอยู่นะครับ ก็คือตัวกฎหมายนะครับพรบห้ามเรียกห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรานะครับ ซึ่งประกอบกับตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหกห้าสี่นะครับ แต่เนื่องจากนะครับ กฎหมายดังกล่าวเนี่ยอาจจะล้าหลังไปนะฮะทำให้เกิดช่องว่างสำหรับเจ้าหนี้โหด เจ้าหนี้บางรายเนี่ยก็มักอ้างว่านะครับสิ่งของนะครับหรือเงินที่ลูกหนี้ส่งมอบนั้นนะฮะเกิดจากความสมัครใจของทั้งสองฝ่าย หรือตัวลูกหนี้เสนอให้เอง รวมถึงนะครับหลีกเลี่ยงภาษาที่ใช้สำหรับเรียกรับผลประโยชน์จากลูกหนี้นะครับ มักจะไม่เรียกดอกเบี้ยตรงๆนะครับซึ่งทำให้เจ้าที่นะครับดำเนินการเอาผิดกับเจ้าหนี้ยากขึ้นนะครับ ต่อมานะครับมีการแก้ไขกฎหมายใหม่ เพื่อปรับปรุงนะครับให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ตามพรบห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราปีสองห้าหกศูนย์นะครับ ซึ่งทำให้ช่องว่างในการเอาเปรียบลูกหนี้ลดลงนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเจ้าหนี้เรียกดอกเบี้ยจากลูกหนี้นะครับ หรือยอมรับประโยชน์อย่างอื่นนอกจากดอกเบี้ยนะครับ จนเห็นได้ชัดเจนว่านะครับ ประโยชน์ที่ได้รับนั้นมากเกินส่วนอันสมควรตามเงื่อนไขแห่งการกู้ยืมเงิน เจ้าหนี้มีความผิดตามกฎหมายนะครับ มีโทษจำคุกเนี่ยก็คือไม่เกินสองปี ปรับไม่เกิน สองแสน บาท หรือทั้งปรับทั้งจำนะ